เฮ้ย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 
เอออยู่แม่หันหลุดมือเลยตัวดูตัวดิ เรียบร้อยฝน
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเหมือนกัน โอ้ยปลาอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยปลาอะไรไม่รู้ เอาอีกแล้วพี่ฝน
เรียบร้อยครับ
เอาอีกแล้วโอ้โหสองคันพร้อมกันอีกแล้วไอ้โต๊ะ
เอาดิจอนนี่
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมก็วันนี้มา แม่น้ำปราจีนนะครับ ข่าวล่ามาไวปล่อยปลาอีกแล้ว
มา
<laughs> ก็เดี๋ยวมาดู ไอ้ตู้ก่อนไอ้ตู้นั่งตกรอแล้วนะครับ ก็ตามหลังมา
นี่
ช้าเลยโอ้โหเดี๋ยว กี่ตัวแล้ว
3-4 ตัวครับเพิ่งลง
โอ้โห ไซโบทั้งนั้น
ตึงๆครับตึงๆ
มือ หาอาป้า
ใครส่งข่าว
นี่ไง ไอ้บอมกับไอ้ตู้นี่แหละส่งไปส่งข่าวไปบอก
และอีกคนนึงอะใครล่ะคนขายคันเบ็ดอยู่
โอ้
อันนั้นไม่
อันนั้นไม่รู้จักแล้ว
เหรอ
ครับ
ไปมาตกแล้วก็คนขายเหยื่อน่ะ
ก็ อ๋อ
อยู่คนเดียวกันปะล่ะ
ไม่
ไม่ครับ
อ๋อเขาใช้ไอ้เนี่ยเนาะ
ตอนแรกว่าสิเขาเขื่อนมื้อนี้ก็บอกนี่ว่าสิไปนอนเขื่อน
มางัดปลา
พอดีปลาบ่ค่อยเขานำก็เลยเปลี่ยนใจมื้อนี้ดีกว่า
มางัดปลานิ่นก่อน
ก็ วันนี้มาอยู่แม่น้ำปราจีนนะครับตอนแรกว่าจะเข้าไปเขื่อนสมงนะครับว่าจะไปนอนค้างคืนคืนหนึ่ง แต่ทีนี้ปลามันก็ ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่มัน ปีนี้ปลามันเข้าห่างๆตัวนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาลองแม่น้ำปราจีนกัน
สวัสดีครับฝน
สวัสดีครับ เป็นไง
มีอาการทุกไม้เลยว่ะ
กี่หางแล้ว สับ
คนละสองสามหางแล้ว
สับแล้วครับสับ
เอาเลยนะ
เอาเลย
เราไม่เป็นด้วย
สับเลย
ไม้ไม่เองเนี่ย
เดี๋ยว
ดูอาการทุน
มันอมมันเหมือนมันอมปล่อยๆ
ไหนว่า อมไปปล่อยเหรอ
มันแบบอมปล่อยๆอย่างนั้นนะมันเล็มๆอ่ะ
อ๋อ
ปึ๊บ
สับแล้วทุนไหลน้ำขึ้นน้ำลงอ๋อน้ำขึ้น
น้ำขึ้นพี่ เอา
<laughs>
ลองเหยื่อนี่ใช่ไหม
โดนแล้วครับโดนแล้ว
ใหญ่ไหมใหญ่อยู่
<laughs>
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
โลกว่า
ไซโลอะ
จะวาแตก
โอเคนะครับก็เดี๋ยว ประกอบอุปกรณ์กันเลยนะครับ เรามาสายแล้วนะครับ เดี๋ยวรีบเลย เดี๋ยววันนี้จะตกเป็นสปิวนะครับ ก็ เอาสปิวมาพอได้เล่นหน่อย คิดว่าก็คงไม่มีไซโบเยอะนะครับ แต่ชิงหลิวก็เล่นได้นะครับ ไซโลไซเนี้ย แต่ซื้อคันสปิวมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองตกสปิวดู
เร็วเร็ว โอ้ยตอนผมเมื่อวานตอน5 โมงอ่ะมันกำลังเทอยู่เลยตอน5 โมง เรียบแล้วของน้าน่ะผมแล้ว ปั๊บเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เหยื่ออยู่ไม่ทันแล้วเนี่ย
ใส่หลังแล้วมั้ง
น็อกไปเลยของน้ามีลัง เรียบร้อยผล
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเหมือนกัน โอ้ยปลาอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยปลาอะไรไม่รู้
เดี๋ยว
มันกับพัน
ปลาอะไรไม่รู้ครับ
พันกันพัน
อุ้ยโบใหญ่โดนตอดท้อง
พันกันป่ะ พันกันยับ
เอาไม่ออกด้วยกระสวิงเราติด เบ็ด
จะเล่นยังไงอ่ะมันมาอย่างนี้แล้วอ่ะ เอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับตัวแรก
กินพร้อมกันเลย
กินพร้อมกันเลย
ไซส์เดียวกันมั้งผล
ไซเดียว ไซโล
ประมาณไซส์โล
แมงเกาะทางไม้เกาะ
ตั้งกล้องใหม่ดีกว่า มาแล้วครับตัวแรกนะครับก็ รอบนี้ปลาก็อยู่ประมาณไซโลนะครับ ไซโลกว่า2โลก็น่าจะพอมีอยู่ ก็ต้องรอลุ้นกันไปเรื่อยๆแต่ไซส์นี้จะเยอะนะครับวันนี้ ลงไปเม็ดแรกก็โดนครับ
เข้าท้องเลย
ก็เดี๋ยววันนี้ มาลองดูกันนะครับ จะสร้างวีรกรรมได้อีกหรือเปล่า รอบที่แล้วไก่ตู้สองคนนี่สร้างวีรกรรมกัน บานเลยบานตะไทยเลย
นาน100 โล เอาอีกแล้วพี่ฝน
ร้อยครับ
เอาอีกแล้วโอ้โหสองคันพร้อมกันอีกแล้วไอ้โต๊ะ
เอาดิย้อนนี่พี่บอมรออะไร
เดี๋ยวสายเบ็ดพันกัน
ทุนแม่งเข้าในใจ
จะกี่แต้มนะครับนะ
น้าเป็น10แล้วมั้งเนี่ย
ไหนวะ ไม่อยู่แล้วล่ะ
เอาเหยื่อให้ผมหน่อย ในถุงอ่ะในถุง
ฮะ
หลุดแล้วมั้งเนี่ย
ของนวดนะ
นั่นแหละลูก
อ้าวจะได้สั่งวัดการเมื่อไหร่ลุมเนี่ย100 โลอ่ะ ถึงเนาะปลามันใส่ไว้ไงเท่าไหร่เนาะ
สามสี่คนเรารวมกันได้อยู่
ผมก็20แล้วเนี่ย
นี่ คุยแล้วมือ20นี่คือ20 บาทใช่ไหมในกระเป๋า
ยังไม่หมดวันเลยโมละ
ฝนงัดสองแล้วอ่ะ
เดี๋ยว <coughs> เอาออกจากไฟเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวหัก นี่แม่งเล่นเลยเว้ย วัดดีรออะไร วัดดีตอบแล้วนั่นน่ะ
ตอบสักเดียวกันนะ
ขยับตับเลย
วัดเลยเออบอกแล้วขยับดับเลย
อย่าปรับเลย
มันไม่กินหรอก
ตัวที่สองไม่ได้ติดนะครับ
มันเล็มเอา
ก็ แทบจะเม็ดต่อเม็ดนะครับตอนนี้ สับเอาสับเอาเลย คือทุนมีอาการขยับสับอย่างเดียว
เรียบร้อย
เข้าปากแน่นอน
อย่าไปล่อจมไม่จมหรอก
ตับแตกไงแตกแตกกระจาย
ไม้ก็ขึ้นไม่ได้ น้ำขึ้นไม่ได้
ภาพเรียบร้อย อย่าให้หลุดนะพี่นะ อย่าให้หลุดนะใหญ่ด้วย
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ใหญ่ด้วยอย่าให้หลุดนะ อุ้ย2 โลอัพตัวนี้2 โลอัพ
มีสองตรงนี้ต้องมีสอง ตรงนี้ต้องมีสอง
เอาแล้ว เนี่ยมันเล่นเหยื่อแล้วปาก สับแล้วเนี่ย เรียบร้อยนั่นแหละ
โอ้ ตรงนี้ครับ
โอ้ยสองตัวโอ้ยฝนนี่
โอ้ใหญ่มาก
สองตัวข้างหลังทีเดียวเลย
สองเลยเหรอ
สองเลย
โอ้
ฝูงเข้าฝูงเข้า เอาแล้วนะนะ นั่นแหละ กินแล้วนะเอาเลย
โอ้ย เกี่ยวคางตลอดเลยว่ะ ที่เหลือหลุดพอดี
เกี่ยวข้างครับพี่
เออเกี่ยวคาง มันบดเหยื่อเว้ย
โบครับโบโบไหมโบไหมโบไหมโบครับ โบครับเต็มปาก โบครับเต็มปาก โบยอมดิ ยอมดิ
กินยากนะ
โอ้มองไม่เห็น
รู้นะมั้งคนละที่กัน
เลยมาอีก บ้านหลังสีฟ้าๆ วัดเอาวัดเอา ลงได้
โอ้ยไปนู่นแล้ว
เหลือแต่เรา
โอ้ยแม่งเรือหมุนเลย เสียวคันกับเสียว โอ้ย เล่นยากกับวัน เอ้า ว่ายลอดสวิงไปลอดสวิงมาอยู่นั่นแหละ เอ้ยยอมดิ โอ้ย
ใหญ่จัดใหญ่จัด
โอ้ยโดนเบ็ดไม่มีเงี้ยงด้วย โดนเบ็ดไม่มีเงี้ยงด้วยเต็มปาก
ฮัลโหล
ปากก็กินคน
เออเออเดี๋ยวปลาติด
เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยว
ไหนวะ เออเดี๋ยวปลาติดเบ็ด นั่นขาดเลย
ครับเอาขาดเลย
ไปหมดเลย
นู่นไม่ได้ไปนะอยู่ข้างบน
ไหน อ้าว
ติดใบไม้ติดใบไม้ติดไม้เฉย
นึกว่าไปทั้งเบ็ดทั้ง
โม่ด้วย
โอ้โหโดด
อุ้ย โดนกินเลย ลากนะ
มาแล้วครับ นานๆมาทีครับ แม่รอบนี้ ไม่ค่อยหนาตัวเท่าไหร่นะ คือปลามัน วนเข้ามากินแล้วก็วนออกก็วนเข้ามากินแล้วก็วนออกนะ เป็นจังหวะนะครับ ไซโลนะครับ
เอาพี่เอา
ไอ้เหี้ย
ของน้ามาเล่นเหยื่อ โจร
เรียบร้อย
ไม่เราวัดตรงนี้วะ
โอ้ยเกาะค้างทั้งนั้นเลย เกาะค้างสองตัวเบ็ดเลย เรียบร้อย
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ตัวนี้ไม่ใหญ่
ได้อยู่นะ
เหี้ย
เขาบอกตา โอ้โหเกี่ยวหลัง
เกี่ยวข้างแม่ง
เกี่ยวหลังอ๋อเกี่ยวข้าง
ข้าง
กระชังอยู่ไหนนะ
วันนี้ปลากินแบบ เอาคางบดเหยื่อกินนะฮะ
ตาแต้มทันจ้ะ
เกี่ยวข้างเกี่ยวคาง กระจายครับวันนี้ หลุดบ้างขาดบ้างนะครับ นี่ฮะ เกี่ยวคางมาเลย เกี่ยวตรงคางตรงคีบนะครับ โอเคครับก็ น่าจะบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะฮะเดี๋ยวพักกินข้าวก่อน วันนี้ปลา ค่อนข้างเคี่ยวนะครับ ปลาไม่ มันกินไม่เข้าปากนะครับมันเอา คางมาบดเหยื่อ เกี่ยวคางบ้างเกี่ยวคีบบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะ หลุดเยอะกว่าได้นะครับ แล้วก็ ปลามจะวนเข้ามาเป็นช่วงๆฮะ เข้ามากินแบบ 3-4 ตัวแล้วก็ กระเจิงหายออกไป หนีกระเจิงหายออกไปแล้วก็ รอสักพักวนกลับเข้ามาอีก 2-3 ตัว นี่ก็หลุมเดียวตกกันอยู่3 คน 4 คน <laughs> หย่อนแบบ ทุ่นแบบยืนคู่กันเลยนะครับ ลำบากอยู่ หมายมัน <coughs> ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็มันก็จะรกๆหน่อยข้างๆข้างริมตลิ่ง <sighs> ก็ตกๆกันไปก่อนนะครับวันนี้ สงสัยจะไม่ได้สร้างวีรกรรม100 โลอีก <coughs> ข้างล่างสู้ๆแล้ว สู้ๆแล้วข้างล่าง <coughs> ก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวไป กินข้าวอิ่มแล้วค่อยลุยกันต่อ
มันจะผ่านแล้วเพราะตรงนู้นไม่มีไข่นะ ตรงนี้สองคนตรงนู้นสองคนนะ
จะหมดแล้ว
โดนแล้ว
บอกแล้วพี่ฝนกินข้าวอิ่มปุ๊บมันจะมากินแล้วทีนี้คนอิ่มแล้วไง
กินข้าวอิ่มได้จังหวะฟ้าเข้าพอดี
คนอิ่มแล้วปลามันก็หิวแทนไงทีนี้
ตียกเรือมาเลยเหรอเนี่ย
มาแล้วครับหลังกินข้าว โดน เมื่อกี้โดนทีหนึ่งเมื่อกี้แต่ไม่เข้าปากมันติดเกล็ดมา
มาหน้าวัดวิ่งฝูงเลย
ตัวนี้เข้าปากนะครับ เรียบร้อย
ปลามันอยู่
ที่นายเอกเขาบอกว่านติอยู่นี่ไปเข้า
นี่ ไซส์สวยนะครับไซส์8-9 ขีด
กลับไปแล้วไม่ใช่เหรอเต้
8-9 ขีดขึ้นไปเลย
เขาโทรมาเมื่อกี้นี่
เอาเลย โอ้ยใจร้อนอ่ะเราใจร้อนอ่ะ
วัดแรงๆหน่อยสิ
ตั้งใจมายิงไม่ตั้งใจมาตกหรอก
เอาจนได้อะนะโอ้ตายคาเบ็ดมือมั้ง
มันกระชอกขึ้นมาเลยอ่ะ
เอา
เรียบร้อย
ทีนี้ใครไอ้โต๊ะหย่อนเนี่ย เขาสาวกันหมดแล้วเราหย่อน ทางเหล็กเดินออกไปก่อนเดินออกไปก่อน
เอา สั้นแล้วสั้นเลย
เดียวริมปากนิดเดียวเลย
เอา
โคตรเขี้ยวเลย
โทษไม่รู้
เป็นเหรอ
เป็น
ไป save ก่อนนะก่อนจะขึ้นปืน
จ้าทราบเลยจ้า
ดูสายดีๆนะเว้ยเดี๋ยว ดีดเข้าหน้าด้วย
รถพาปากไป
ไม่ต้องไม่มีล็อกเอาลูกดอกคว้างแม่มเลย
เออ
ปลาอย่างเขี้ยวนะฮะ
อยากลองไม่ได้ยิงนานแล้ว
ดู เบ็ดเกี่ยวแค่ริมปากนิดเดียวเนี่ย เขี้ยวมาก
จม
เมื่อกี้พี่ฝนงัดเหรอหรือไงตุ๊ก
เกี่ยวริมปากแบบด้านนอกอ่ะไม่ได้ข้างในอ่ะ
มาช้าแต่มานะ
มาช้าแต่ถึงแล้ว
อุ้ยน้ำ
ปลาทับทิมหรือเปล่า
บอกข้าง
ข้าง
นี่ละมั้งโดนแบบนี้ละมั้ง
โดนอย่างนี้แหละ
ใหญ่ด้วยนะ
อย่าหลุดนะ
เก็บอย่าหลุดนะ ใหญ่นะ
โอ้ย เอาหมู
เรียบร้อย
คีบ
คีบ มันตอมแล้วหางโบกลงเฉย
โหกว่าจะมาแต่ละตัวครับ
มันไม่กินแล้วเนี่ยนะเอาเลย ปึ๊บอุ้ย โดนไหมมันหนักๆไหมน่ะ
เย็นด้วย
ติดครีบนะครับ เหมือนเดิม ไม่เข้าปาก
ปลาไม่ค่อยกินเนาะ
มันเบียดเหยื่อ
ใส่เจ้าก็ต้องวัดมั่ง
ตัวนี้ใหญ่ฮะ นี่ จอด
สายต้องวัดแล้ว ปลาอะไรวะ เอาขึ้นให้ดู
เต็มปากแล้วนี่
ได้ตัวนี้หรือมั้ง
ถอนขนาดนี้จะเหลืออะไร
<laughs>
เสียเข้าจนได้
บอกเอาขึ้นมาให้ดูดิเอาขึ้นมาให้ดู
ดูมีการหัวเราะอะไรอีก
เสร็จเราจนได้ บอกแล้วปลาตัวนี้มันต้องเสร็จใครสักคน เต็มปาก นี่นะครับปลาตัวนี้
ก็ยังมีอาการอยู่
สับเฟียบสับเฟียบกันกว่าจะได้ครับ
เม็ดขึ้นบาท
เนี่ยตัวเนี้ยแย่งกันตั้งนานนะครับ วัดไม่โดนวัดไม่โดนกันสักที สุดท้ายเสร็จผมครับ
คนเอาไปกินแล้ว
เรียบร้อย
ก็ยังไม่กิน
เรียบร้อยครับ
เอาอีกแล้ว น่า เออตัดกำลัง
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ นิดเดียวเองปากนิดเดียวเอง เดี๋ยว
เลยไปเลย
เรียบร้อยครับ
เอาไปกินอีกแล้ว
โอ้โห ถอนด้วยหน้าสมบัติลง ไป
นั่น
เอ้ยยังวะมึงอย่าถอนอย่าถอน
เอาอยู่คนเดียวเลยไหม
โอ้โทษครับโทษครับ
วัดสามได้สาม
มึงอย่าถอนอย่าถอน
ย่อม
มัดสามได้สาม แน่นอนจริงๆเว้ย ถึงว่าไอ้นี่
ยังอยู่วะเนี่ยอยู่เยอะเลยเนี่ย
อยู่ฝูงมาฝูงมา ช่วงนี้ฮอตครับ
โอ้ย
เข้าปากทุกตัวครับตอนนี้ ต้องปล่อยมันเล็มเหยื่อแล้วก็ รอจังหวะ ชัวร์ๆไปเลย ได้ตัว โอเคนะครับก็ เดี๋ยว กลับบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง ค่ำแล้ว เดี๋ยวต้องเดินทางกลับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กัน
เอาไปวางเอาไปรวมก่อนไหมเนี่ย งานหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวปิดคลิปข้างบน
เออ
ไอเรือขึ้นไหนเนี่ย
ฮะ
ขึ้นนี่เหรอ
ฮะ
ขึ้นนี่เหรอ
ไม่ผมว่าขึ้นนี่ไง ไม่ขึ้นไปคลิปไง
อ๋อ
โอ้ยพายกลับบ้านอยู่ โอ้ น้อยขนาดนั้นน่ะ
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอ้โห น่าจะไม่ต่ำกว่า20 โลนะครับ จากที่ยกดูแล้ว โอ้ โหเยอะเยอะโคตรครับ หนักหนัก ลุงเอาปลากินไหม โอเคนะครับก็ปิดคลิปกลับบ้านนะครับก็ผลงานวันนี้รวมๆกันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้พอๆกันเนาะนะครับวันนี้ขอบคุณน้องตุ๊แล้วก็ น้องบอมนะครับที่ส่งข่าวบอกนะ ป้าแป้นไปไหนไม่รู้ ก็ขอบคุณ ป้าแป้นใช่ไหม เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
แปด
ป้าแป๊ด ขอบคุณป้าแป๊ดด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ ก็วันนี้กลับมาก็ยังมันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะไม่ได้ สร้างวีรกรรม100 โลเหมือนรอบที่แล้วนะ
หลุดเยอะก็ได้
หลุดเยอะกว่าได้
แต่วันนี้ก็หลุดเยอะนะครับเพราะว่าปลามัน กินเบียดเอาคางมาบดเหยื่อกินนะครับ ก็ ติดเหงือกติดคางบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หลุดก็เยอะนะครับหลุดก็พอๆกับได้เลยนะผมว่าโอเคมีอะไรพูดไหมไอ้น้อง เหนื่อย <laughs> อันนี้มือปกติมือสไน วันนี้
หันมาฟ้าเบ็ด
ไม่จับปืนเลยนะครับจับเบ็ดอย่างเดียววันนี้บอกจับเบ็ดมันกว่านะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็คลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
โอ้คนละ20 บาท
ได้อยู่ 20
ได้อยู่ ติดล้างอาจารย์วันนี้แหละ